เฮฮานี่อาจารย์ลายมือนะพร้อมไหมครับ
ครับ พร้อมแล้วครับผม
เออโค้งสุดท้ายนี่มาอยู่เรียบร้อยแล้วนะ มันเป็นแบบไอ้เลขไอ้ที่สองเก้ากับ
อืม
ไอ้สองเก้า
ครับ
อะไรครับ มันเป็นแบบสองเก้ากับสี่เก้านี่ไอ้สองเก้ากับ ไอ้ เจ็ดเก้านี่เป็นเลขอั้นไปแล้วนะเลขจ่ายครึ่งหนึ่งไปแล้วตอนนี้มาโยนมาขอใหม่ว่าจะให้โค้งสุดท้ายกับลูกศิษย์เนาะ เออเอากลายเป็นแบบว่าเอาจดเลย จดเลยคุณจ๋าโค้งสุดท้าย พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว
เออศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้า สามตัว
เดี๋ยวก่อนครับ
ศูนย์เจ็ดเก้าสามตัวตอนนี้กำลังมาอยู่
ถือว่า ถือว่าล่าสุดก็แล้วกันเนาะอาจารย์
ครับครับล่าสุดล่าสุดขอบคุณมากครับ
ล่าสุดพอลายมือนะครับ
ล่าสุดแล้ว เออ ศูนย์ไอ ศูนย์เจ็ดเก้า
ล่าสุด
เออให้สักสามสามสามเสียงสามตัวให้เขาหน่อยนี่มันโค้งสุดท้ายตรงพีให้สามตัวมันถึงจะดูดีเผื่อเขาจะได้รางวัลแล้วก็ห้าเจ็ดเก้า
ครับผม ครับ
อืมจะเป็นมีเมียแค่มีแค่มีแค่สองอย่าง
อาจารย์ อาจารย์ทวนอีกทีครับ มีตัวทวน
เออเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอาอย่างนี้กันแล้วกันก็ถือว่าต้องให้เขาไอ้เจ็ดไอ้ไอ้ไอ้เจ็ดเก้ากับกับเจ็ดสี่เนาะ
สามตัวมีตัวไหนครับอาจารย์ เมื่อกี้จดไม่ทัน
กับพูด โอ้โห ไอ้ศูนย์เจ็ดเก้า
ศูนย์ เจ็ด เก้าครับ
เออห้าเจ็ดเก้า
ห้า เจ็ด เก้า ครับ
เออเออสองตัวให้เจ็ดสี่กับกับเจ็ดเก้า ข้างบนนะนี่เพื่อเปรียบเทียบเรื่องข้างบนนะเผื่อมันมา
เจ็ดสี่ครับ
เออหมายความว่าบนเออบันนี้ล่าง
<coughs>
ล่างกับตัวเก่านั่นแหละ เออไอ้สองหนึ่งเนาะ จดลงไปสองหนึ่ง
ล่างสองหนึ่งครับ
สองสี่ สองสี่
สองสี่
เออสองสาม
สองสาม
เออตัวตัวท้ายหน่อยสองศูนย์นะ ตัวท้ายสองศูนย์
สองศูนย์
เออเอาตัวสำรองไว้ข้างบนให้ศูนย์เก้าไว้หน่อยข้างบนให้ศูนย์เก้าไว้เผื่อมันกลับมาเป็นศูนย์เก้าแล้วนี่
ครับศูนย์เก้า
เนาะ เออ ให้เป็นศูนย์เก้าหน้าข้างบนมันเท่านั้นเออข้างบนมัน
ครับ
เออสวยกำลังสวยกำลังงามเนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับเออก็ขอให้ เอฟ ซี ของพวกเราจงมีโชคมีลาภให้ไอ้ที่ว่าเฮฮาและรัตมณีนำโชคนำชานำนำโชคนำลาภในวันที่สิบหกเพราะสงสงกรานต์แล้วปีใหม่แล้วมาการเดินทางไปไหนก็ปลอดภัยกันทั่วหน้า
ครับ
แม้แต่ครอบครัวของไอ้ที่รัตมณีก็ดีเฮฮาก็ดียันลูกยันหลานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปยัน เอฟ ซี ทุกคนเนาะเออจะเป็น เอฟ ซี คนไหนที่จะเกี่ยวกันกับหวยกับเบอร์ขอให้มีโชคมีลาภทั่วหน้ากันเนาะอาจารย์เฮฮา
ครับ อ่าสำหรับแนวทาง <coughs> โอ้ขออภัยเด้ออาจารย์ เอฟ ซี ด้วย <coughs> สำหรับแนวทางรัฐบาลไทย ล่าสุดออนไลน์มือนะครับ
ครับ อืม
โอ้มีมาศูนย์เจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าสองตัวมีเจ็ดสี่เจ็ดเก้าศูนย์เก้าถูกต้องป่ะครับ
ถูกต้องครับคุณเจ้าขา
หาตัวเน้นครับอาจารย์
เออตัวเน้นมันกัดมันมันพอกันเอาให้เจ็ดเก้ากับเจ็ดเจ็ดสี่ใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้พูดใช่ไหม
ครับ
เออเจ็ดเก้ากับเจ็ดสี่ตัวเน้นไปกับมีแค่สองตัวนี่แหละเออแล้วเบื้องล่างเบื้องล่างคุณจ๋าเบื้องล่าง
ครับ <coughs> ในส่วนล่างก็มี
อืม
สองหนึ่งสองสี่สองสามสองศูนย์หาตัวเน้นอาจารย์
อืม เออเอาสองไอเอาสองสี่กับสองศูนย์เนาะ
สองสี่กับสองศูนย์
เอาสองสี่กับ เออเขาจะบอกว่าตัวตัววิ่งมันคงจะอยู่เหมือนเดิมแหละเนาะตัววิ่งคงจะมีเหมือนเดิมที่เขาให้มาตอนแรกอะว่าเจ็ดวันมันจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ก็ต้อง
วิ่ง
คิวคิวเดิมตัวเดิมตัววิ่งตัวใหญ่ที่ว่ามาแน่นอนอย่างเงี้ยตัวที่ว่าเจ็ด
ตัวไหนอาจารย์ตัวไหน
ตัวเจ็ดเนี่ยอาจารย์ที่ได้พูดวิ่งไปตั้งหลายรอบแล้วนี่
อ้าววิ่งเจ็ด
ออกที่ตั้งหลายครั้งในตัวเจ็ดวิ่งเจ็ดลองศูนย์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 ได้ยินไหมครับ
ครับผม ครับ ลองไปที่ศูนย์
เออลองคือศูนย์เอาละสิ่งที่ดีก็มีเกิดแล้วล่ะบัดนี้เอาว่าไป
เอาในส่วนอาจารย์ไปไปโยนไปโยนชัดเจนคือตัวไหนครับชัดเจนได้เจ็ดหรือศูนย์
ชัดเจนมาแล้วตอนนี้ท่านให้ท่านให้สองศูนย์นะ
โอ้สองศูนย์โอ้
เออท่านให้สองศูนย์แล้วก็มามาโยนกับตากับยายเออท่านให้เจ็ดสี่ <laughs> เอาตัวเก่าเราเลยรวยพอดี
ครับ
<laughs> เออเจ็ดมาอยู่ดีแหละอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโชคของพวกเราแล้วแหละถ้าได้อย่างนี้ไม่พลาดหรอกไอ้ศูนย์กับสองนะยังไงก็ต้องติดตัวหนึ่งสี่กับเจ็ดนะยังไงก็ต้องติดติดตัวหนึ่งเผลอๆมาด้วยกันแล้วก็แยกไปแล้วเนาะก็ให้ไปเรียบเรียบร้อยเลยที่เก้าเออ
ครับ อืมได้ยิน ครับ
นั่นที่ออกไปเรียบร้อยแล้วก็ถือว่ามีสี่มีอะไรแล้วก็คือจบ
ครับ
ก็ถือมีโชคแล้วล่ะเอออย่าลืมที่ว่าอาจารย์พูดว่าตัววิ่งเป็นตัวอะไรตัวเจ็ดกับตัวศูนย์มาแน่นอนตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเออซื้อก็ให้มีติดมันจะได้มีโชคกันวันที่สิบหกเนาะ
ครับ
อืม
อ่าก็เป็น
สมควรอันจะเราเวลาแล้วเนาะคุณจ๋า
เวลาก็ยังมีอยู่นะอาจารย์นะยังเยอะแยะอยู่อืม
<laughs> อยู่ทุ่งนาเลยได้มาโยนเสร็จมากลัวมันช้ากันเลยอยากจะให้เอาออกเร็วๆเพราะว่ามันจะบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสองพวกนี้ก็เริ่มแล้วเขาไม่ขายกันแล้วซื้อกันไม่ได้อย่างนี้ก็อยากให้กันแต่นี่ขยับขยายอยู่ตอนนี้ลูกศิษย์เขารออยู่นะ
อืม โอ้ใช่ครับ อืม ก็ดี ครับ
อาจารย์นี่ฮะ
ครับ
เออขอให้เขามีโชคมีลาภไม่ไม่ให้ผิดหวังไม่ให้ผิดหวัง
ไม่ให้ผิดหวังมีเปอร์เซ็นต์ไหมครับอาจารย์เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ ผมว่ามันเกินล้านว่ะ
โอ้ยเกินล้านเปอร์เซ็นต์
เพราะมันมาแล้วมันเกินล้านนะ
เอาล้านเปอร์เซ็นต์ได้พี่น้อง
มันเกินล้านเปอร์เซ็นต์แล้วแหละอย่าว่าล้านเลย อืม <laughs> ขอให้คนถูกมีเงินล้านเนาะเอาอย่างนั้นไปหวยกับล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่อย่างนี้
ครับ
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นไปขอพรจากท่านแล้วทุกอย่างขอจากเทพทั้งนั้นมาให้เออโชคดีก็ต้องให้มีไม่ใช่ว่าถูกแต่อาจารย์แหยมคนอื่นก็ถูกไปด้วย
อืม ครับ
บอกให้มีโชคเท่ากันไปแล้วนะอย่ามาเอาเอาแต่แต่ผมคนเดียวผมไม่ยอมผมบอก <laughs>
<laughs> ขออาศัยโชคเด้ออาจารย์ขออาศัยโชคนำแหน่
ครับครับครับเออก็มีอะไรดีๆก็เจอกันแล้วแหละ
อืม ครับ
ก็สิ่งที่ดีมันก็จะมีเกิดเพราะเรานี่จริงๆแล้วก็คุณก็เป็นคนดีแหละล่ะเนาะเออ
ครับ
นำทางที่ว่ารู้จักการที่ว่า หาแนวทางหาแนวหาให้เหนื่อยอย่างไงก็ต้องต้องไปอย่างเงี้ย
ครับผม
ผมเห็นการกระทำของรัตมณีก็ดีลูกสาวของคุณก็ดีอย่างนี้เป็นงานที่ดีในสำหรับถ้าคนที่เขามีโชคมีลาภได้มันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขานั่นแหละเนาะ
ครับ ครับเหนื่อย
มีไม่มีก็ต้องให้อภัยกันเพราะพวกนี้มันอยู่ในอันนั้นมันอยู่ในแนวทางเชื่อก็ลองดูไม่เชื่อก็ถือว่าให้ก็ถือว่าความจริงใจเนาะ
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมล่ะคนเก่าเดินทางก็ต้องใช้ค่าน้ำมันค่ารถค่าลา
ครับ
เสียเวลาก็ไม่ว่าขอแต่ได้นำทางนำทางด้านนี้มีความสุขเหมือนกับผมอาจารย์เนี่ยผมก็มาโยนนี่ <laughs> ยอมเสียของเออบูชาท่านแล้วก็โอเคเพื่อความสบายใจถ้าเราไม่ได้ทำเราก็ไม่สบายใจ
ครับ ครับผม
บูชาท่านแล้วเราก็สบายใจขอแลกขอเลขแล้วก็ได้ขอพูดจริงๆจังๆท่านจะให้ไม่ให้มันอยู่ในแนวทาง
ครับผม
องค์เทพจะให้ไหมตรงแม่นกับแม่นจริงๆอย่างเงี้ยแต่ยังไงก็ศูนย์กับไอ้ศูนย์กับเจ็ดนี่ต้องติดตัวหนึ่ง
ครับผม
นะ อืมแล้วก็เก้าพลังมันจะมาว่ามา
อ้าว ครับ อาจารย์ท้ายคลิปแล้วครับอาจารย์
เอาท้ายคลิปกับทุกคนที่ได้ฟังขอให้มีแต่ความเจริญก่อนแล้วเพราะวันวันวันนี้มันเป็นวันปีใหม่แล้วเนาะแล้วก็ขอให้มีความสุขต่อไปและจะคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นแหละการเดินทางคนไหนยังไม่ได้เดินทางกลับคนอยู่บ้านก็ปลอดภัยคนเดินทางไกลก็ปลอดภัยทุกคนแล้วเนาะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ